ชวนมาบริษัทคือมากินกาแฟแก้วหนึ่งก็ยังเคยทำได้ แล้วก็ปิด7ชุดเหมือนกันนะ พอนั่งไปในรถเขาก็จะพูดแบบโอ้โหกาแฟของมึงนี่แพงนะ 40,000 กว่าเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ขำๆกันนะคะ แต่เขาก็ตกลงเขาว่าสุขภาพเขาดีขึ้นทุกวันนี้เขาดีมาก PNK สวัสดีค่ะทิพรัตน์ดาวเรืองค่ะตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของบริษัท PNK Global ค่ะ เดิมเป็นคนเพชรบุรีค่ะ อ๋อเคยขายเสื้อผ้าเปิดร้านอินเทอร์เน็ตแล้วก็ ขายข้าวสารค่ะ อ๋อมีค่ะก็ขาดทุนค่ะคือทำแล้วก็ขาดทุนเรื่อยๆอะค่ะก็ตามแฟชั่นไม่ทันขายอันเดิมยังไม่หมดแต่แฟชั่นใหม่มาแล้วอะไรเงี้ยเลิกแล้วก็มาเปิดร้านอินเทอร์เน็ตเปิดร้านอินเทอร์เน็ตนี่ก็พอยุคโทรศัพท์มือถือ 3G 4G มาเนี่ยร้านอินเทอร์เน็ตก็ drop ลงเราก็ต้องเลิกทำค่ะก็ขายข้าวสารครั้งสุดท้ายค่ะขายข้าวสารก็ขายโอเคอยู่ก็เราไปขาย เราเช่าแผงเขาเนี่ยเราก็จะเอาข้าวสารไปวางเป็นถังเป็นกิโลอะไรเงี้ยค่ะก็พออยู่ได้ค่ะค่าที่ไม่แพงค่ะวันละ200เจอแบบเวลาเขามาบอกว่าเจ๊เนี่ย1ถังนะไปส่งที่รถเงี้ยเราก็ไม่ค่อยไหวเนาะ <laughs> ก็รู้สึกว่าต้องทนอะเนาะอยากได้ตังค์ก็ต้องทน สุขภาพตอนที่เราขายข้าวสารนี่คือเป็นต่อมน้ำเหลืองละแขนมันเริ่มยกไม่ค่อยได้ข้าง มีนิเพาแล้วก็ผอ.ติ๋มอะค่ะไปแนะนำไปถึง3ครั้งอะก็เกิดความรำคาญก็มาด้วยความรำคาญตัวอ้วนเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอีทเป็นต่อมน้ำเหลืองให้ไปรักษานะ เขาก็ไปบอกว่าจริงแล้วเขาเป็นหมอนวดแล้วเราก็แขนนายกไม่ได้ก็ไปให้เขานวดเขาบอกว่าอีทนะเป็นต่อมน้ำเหลืองนะมันก็คือน้องๆมะเร็งให้ไปดูแลสุขภาพอะ วันแรกฟังมันก็โดนเราหมดเลยอะก็คือซื้อก็แล้วกันตัวอ้วนหนูขอปิดเลย7ชุดเลยค่ะ คืนที่4จากที่เรานอนตะแคงข้างไม่ได้อะแล้วนอนได้อะคือมันกลับมาแล้วก็ลุกขึ้นมาเอ๊ะสมุนไพรตัวนี้วิเศษขนาดนี้เลยเหรอ4คืนนะที่รู้สึกว่าตะแคงข้างได้แล้วอะแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมาค่ะแล้วก็เป็นปกติค่ะไม่มีแล้วไม่เจ็บไม่อะไรเลยทานประจำค่ะกลัวไม่อยากให้เกิดอีก ตัดสินใจทำตั้งแต่วันที่ซื้อเลยค่ะเริ่มไปพร้อมๆกันเลยค่ะแผนการตลาดโอเคอะแล้วก็เชื่อมั่นท่านดร.รัชนีมองดูแล้วว่าน่าจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนได้ ไม่ขายหยุดเลยเพราะเห็นเงินเข้ามาเนี่ยครั้งแรก 1,000 เราก็รู้สึกแล้วว่าเราไม่ได้ไปขายข้าวต้องเหนื่อยต้องหนักแบบนั้นเลยเราได้ 1,000 บาทอยู่มาวันที่2เงินเข้าอีก 7,000 บาทแล้วก็เข้ามาเรื่อยๆก็เลยตัดสินใจทิ้งข้าวเลย <laughs> ไม่ไปทำเลย มีเทคนิคยังไงเราก็คือเราก็ไปชวนคนที่ป่วยที่เขาสุขภาพไม่ดีให้มาดูแลสุขภาพแผนการตลาดเหมือนกันมันก็เลยก้าวมาแบบนี้ได้ค่ะ มีค่ะก็โทรปรึกษา upline ผอ.ไอวรัตน์นะจำได้ <laughs> แค่นี้ เรื่องราวนะก็คือสามีเสียชีวิตต้องเลี้ยงลูก3คนแล้วลูกต้องเข้ามหาลัยทั้งหมด3คนทำให้เราเครียดและสุขภาพแย่เป็นหลายโรคเป็นกรดไหลย้อนเป็นต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ ฤดูขาวโรคถามหารุมเร้าเพราะเครียดนะแล้วก็ความดันสูงเพราะลูกต้องได้เรียนมหาลัยทุกคนแต่ตอนนี้ก็จบปริญญาแล้ว2คนค่ะสู้ทุกอย่างอะค่ะทำทุกอย่างที่ได้เงินค่ะเพื่อให้ลูกได้เรียน สู้เพื่อลูกนะในความคิดของพี่อะเพื่อให้เขาได้จบปริญญาเรียนสูงๆเพราะเราเรียนน้อยอะค่ะก็เลยต้องการให้ลูกเรียนสูงกว่าเราเสื้อผ้าผ้าปูที่นอนพี่ทำทุกอย่างที่ได้เงินผัดไทยหอยทอดขายอะไรขายได้เงินพี่เอาหมดเลยอะค่ะต้องสู้เนาะต้องเอาทางนี้มาหมุนทางนี้อันนี้มันไปไม่ได้แล้วก็ต้องหมุนอาชีพใหม่ไปเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมาได้ก็ PNK ค่ะ แอบทำลูกไม่เห็นด้วยเพราะเสียหายมาเยอะหลายรอบมาหมดหลายแสนนะแต่ก็ไม่เคยได้เงินกลับคืนมาลูกก็เลยไม่ให้โอกาสตรงนี้ก็คือเขาไม่ชอบเขาก็เห็นว่าเราทำ PNK เราทำได้เขาก็นิ่งค่ะไม่ขัดแล้วค่ะก็รู้ว่าแม่ทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยจาก PNK ค่ะ11 เดือนค่ะก็400,000 กว่าค่ะเข้าทุกวันค่ะมีไปกินปูไปเชียงใหม่นะคะแล้วก็ได้ปูทองทองก็ได้มาหลายบาทอยู่ค่ะค่ะรวมกันแล้วก็เอามาทำเป็นเส้นเดียว รองประธานเนี่ยภายในปี 62 แล้วก็ให้กำไรชีวิตของตัวเองคือเที่ยวรอบโลกค่ะ อยากฝากบอกว่าบริษัท PNK เนี่ย ดูแล้วเนี่ยมั่นคงแล้วก็ทำแล้วได้เงินจริงนะอย่าโลเลตัดสินใจทำเลยอย่าช้านะเพราะว่า มันทำเลยได้เลยอะ เงินออกทุก7วันอะไรเงี้ยหรือออกทุกวันจริงๆแล้วทำได้มันก็ได้ทุกวันบริษัท PNK Global นี่ให้ได้จริงๆอะค่ะให้สู้ๆค่ะ